คุณจูนอายุประมาณ 34-35 ปีค่ะ แล้วก็ทำอาชีพเป็นฟรีแลนซ์ด้านกราฟิกค่ะ คุณจูนเขาชอบแต่งบ้านมากค่ะ ของส่วนใหญ่ที่คุณจูนนำมาแต่งบ้านเนี่ยมักจะเป็นของมือสองของวินเทจ
อืม
ของมีประวัติบางชิ้นที่คุณจูนเขาชอบเนี่ยเขาก็จะหาเข้ามาด้วย เขารู้สึกว่าของแบบเนี้ยมันทำให้บ้านดูมีชีวิตชีวามากขึ้น
เหรอ
ใช่ค่ะ เขาบอกว่าเขาเนี่ยชอบไปเดินจตุจักรโซนขายของเก่าเลย นอกจากนั้นเขาก็จะไปตามกลุ่ม Facebook ที่มีการประมูลของมือสองค่ะ
อืม
ของโบราณหลายๆชิ้นเลยค่ะที่มีอายุมากกว่า100 ปี
อืม
เขาก็ยอมเอาเงินเก็บค่ะซื้อเอาเข้ามา ไม่ว่าจะเป็นแจกันจีนโบราณหุ่นกระบอก
อืม
หนังตะลุง
อืม
หุ่นญี่ปุ่นนะคะที่เป็นหุ่น
ตุ๊กตาเซรามิกญี่ปุ่นน่ะเหรอ
ญี่ปุ่นที่เป็นแบบมีชุดผ้าคลุมเนี่ยก็เอาเข้ามาทุกๆอย่างเนี่ยได้มาก็วางไว้นึกอยากวางตรงไหนเขาก็วาง
น่ากลัว มันไม่เข้ากันเลย
ไม่เข้ากับบ้านค่ะคุณจูนเขาจะชอบเอาตุ๊กตานางรำเอามาวางในบ้านด้วยนะคะ
ฮะ
นายรำบ้างนางรำบ้างช้างม้าวัวควายบ้างตามชั้นต่างๆที่เราเอาไว้วางแชมพูสบู่มันเต็มไปด้วยตุ๊กตานางรำตุ๊กตาเสียมกระบาล
เออ
ไอ้ของพวกนี้ไม่ใช่ของใหม่นะคะ
ครับ
เก็บจากข้างทางบ้าง
ผมไม่ได้ไปซื้อมาจากร้านสังฆภัณฑ์เหรอ
ไม่ใช่ไม่เลยไปเจอตามกองที่เขาเอาศาลพระภูมิเก่ามาทิ้งบ้างเขาก็เก็บกลับมา
โอ้โห
ในห้องน้ำเนี่ยนอกจากไอ้พวกเนี้ยมันจะมีตู้เนี่ยมันเป็นตู้เก็บจดหมายเก่า
ครับ
เจ้าของเก่าอ่ะเขาเสียชีวิตไปแล้ว
ครับ
บ้านหลังเนี้ยค่ะมันถูกส่งทอดต่อมาเรื่อยๆจนมาถึงรุ่นหลานเนี่ยเขาไม่ได้อินกับเฟอร์นิเจอร์ในบ้านเขาก็เลยมาลงโพสต์ขายคุณจูนเขาไปอ่าน
อืม
detail มาโอ้โหมันน่าสนใจ
ครับ
เขาก็เลยไปเอามา
ครับ
ไอ้ตู้เนี่ยได้มาจากบ้านหลังหนึ่งทางฝั่งราชบุรีไปรับด้วยตัวเองเลยค่ะ
อืม
มันที่มาเนี่ยมันมาพร้อมกับจดหมายเลยนะคะ
ครับ
เขาก็เอาไปได้มาแล้วเนี่ย เอาไปไว้ในซอกหนึ่ง
มีจดหมายด้วยเหรอ
มีค่ะเอาไปไว้ในซอกหนึ่งของห้องน้ำตรงข้างๆชักโครกมันจะมีซอกว่างให้เหตุผลว่า เวลาเข้าห้องน้ำนานๆมันเบื่อ
อืม
หยิบจดหมายมาอ่านแก้เบื่อ
<laughs> หนังสือไม่เอาจดหมายเหรอ
ไม่เอาแต่วันดีคืนนี้นะเขาไปเห็นคนลงโพสต์ไว้ว่าประกาศขาย
อืม
ศาลไม้ศาลพระภูมิไม้
อืม
คู่กับแก๊งนางรำในลำเนี่ย
อืม
คุณจูนเนี่ยเขาชอบไอ้นางรำในลำ
อืม
เขาก็ข้อความไปขอซื้อแต่เจ้าของเนี่ยเขาไม่ขายเอาศาลพระภูมิไปทั้งหลัง
อืม อืม อืม
ศาลพระภูมิเนี่ยค่ะมันอยู่ในบ้านร้างที่ฝั่งอยุธยา
ครับ
รู้สึกภูมิใจได้มาขนาดนี้ในราคา 3,000
แพง <laughs> ไม่รู้สำหรับเรานะ
พอได้มาเนี่ยไอ้ตุ๊กตาแกงเนี่ยเอาไปไว้ในห้องน้ำเหมือนเดิมชอบเห็นส่วนศาลพระภูมิไม้ค่ะ
อืม ครับ
เอาไปไว้ตรงปลายเตียงห้องนอนตัวเอง
โอ้โห
ให้เหตุผลว่า อยากมีบ้านทรงไทยตั้งแต่เด็ก